ฟังให้เป็นฟังลึกๆให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังให้มันเข้าในรู เสียบรู เสียบให้มันตรงรู เสียบให้มันเข้ารู <laughs> แล้วฟังให้มันเนียนเข้าไปพี่ ลุงหงอกกำลังจะบอกว่าอย่าสนใจอุปกรณ์ โอเคไหม ถ้าสนใจใฝ่รู้คือเรื่องของเสียง ฟังให้มันเนียนฟังให้มันลึกมันจะเบาหัว เบาตัวและหายใจโล่งถามว่าท่านได้อะไรก็ต้องรู้เองตรงนั้นนะครับ ลุงก็ไกด์ให้แค่นี้ guideline ให้แค่นั้นเองนะครับ ท่านก็คือผู้บริโภคลุงเป็นคนที่ปรุง เหมือนกับปรุงอาหารนะพ่อครัวชั้นดี แม่ครัวชั้นดี ใครมาลิ้มรสมันก็อร่อยอร่อยแซ่บอีหลีประมาณนั้นครับใช่ไหมล่ะ ใช่เนาะอืม นะก็แค่นั้นเองนะครับ เห็นเห็นอย่างเงี้ยจะเอาอะไรมาได้ตีได้นั้นจะเป็นจีฉิงจีฉาบได้นั้นนะครับ อืม เหมือนเสียงจะดังเกินไป ท่านก็รีสิครับโทรศัพท์อยู่ที่มือท่านนะ ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมล่ะเออท่านก็ control ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ หูฟังหูไฟเหมือนกันเนี่ยมันก็มีที่บังคับไปแล้ว ใช่ไหมบวกลบก็มีตรงนี้ ค่อยๆใช่ไหมครับโดยเฉพาะยิ่งคลิปต่างๆมันเป็นโกดังอยู่โอ้ย ถ้าเอารถบรรทุกสิบล้อมาใส่มันรู้หลายคันรถบรรทุกนั่น ไอ้คลิปของลุงเนี่ย TikTok นั่นนะ นะกดฟังไหนเมื่อไหร่ก็ได้ยังไงอยู่ในแต่ละแอคของแต่ละแอค ถามตอบปัญหาให้ก็มีอยู่ตรงนั้นนะ ก็ใครอยากให้ตอบปัญหาเรื่องราวก็ไปพิมพ์หลังบ้านเขาเรียกว่าพิมพ์ที่คอมเมนต์ อยากจะรู้อะไร